ส่วนพรรคภูมิใจไทยมีการใช้ Social Network ในการเผยแพร่นโยบายและกิจกรรมของพรรคในช่วงการเลือกตั้ง เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มประชาชน 18-35 ปี ได้มากกว่า60%โดยมีการสร้างแฟนเพจบน Facebook ซึ่งมีการนำเสนอนโยบายของพรรคและกิจกรรมต่างๆที่พรรคได้มีส่วนร่วมกับประชาชน ซึ่งพบว่าได้รับความสนใจจากวัยรุ่นและกลุ่มประชาชนจำนวนมาก มีการเข้ามาโพสต์ถามข้อมูลต่างๆของพรรคทั้งในเรื่องของผู้สมัครพื้นที่ต่างๆและเรื่องนโยบาย รวมไปถึงการให้เบาะแสเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยพรรคมีทีมงานที่คอยชี้แจงรายละเอียดต่างๆพร้อมอยู่แล้ว
พรรคของเราเองเราก็จะมีการสร้างในส่วนของแฟนเพจเกิดขึ้นนะคะที่เป็นแฟนเพจของพรรคภูมิใจไทย ในปัจจุบันเนี่ยเราก็หลักๆเลยกิจกรรมที่เกิดขึ้นในเพจตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเสนอพรรคนโยบายพรรคนะคะผู้สมัครนะคะแล้วก็การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างประชาชนนะคะโดยที่กลุ่มของ Social Network เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่ก็คือเป็น คนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะที่ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาแล้วก็มีส่วนร่วมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือแม้แต่แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เราก็เปิดกว้างให้กับทุกคนได้ใช้เสียงของตัวเองในการที่จะเข้ามาแล้วก็ จะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ก็ดีหรือว่าเป็นการ ให้กำลังใจหรือว่าเป็นการสอบถามข้อมูลก็ดีซึ่งตรงนี้เราค่อนข้างจะเปิดกว้างนะคะ